นับถอยหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่กำลังจะเกิดขึ้นเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ เราได้เห็นการจัดการแข่งขัน U19 ชิงแชมป์โลก U21 ชิงแชมป์โลก แต่ว่าประเทศไทยเรากำลังเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกของชุดใหญ่บิ๊กเบิ้มค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆกันค่ะ
ตะโกนเชียร์สุดเสียงเพื่อทีมที่เรารัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจ๊เล็กคนสวย มีคนสงสัยเหมือนกันละค่ะว่าทำไมถึงใช้ชื่อว่าเจ๊เล็กคนสวย คือก็ตั้งไปอย่างนั้นเองค่ะ คือจะแทนตัวเองว่าอาจก็รู้สึกกระดากยังไงไม่รู้ จะแทนตัวเองว่าป้าใจมันก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองแก่ ก็เลยแทนตัวเองว่าเจ๊ให้มันจบๆไปแค่นั้นแหละอ้าวแล้วคำว่าคนสวยอ่ะ อ้าวแล้วมันสวยจริงอ่ะให้ทำเพื่อ เดี๋ยวคลิปนี้เราพักเรื่องตู้แช่ตู้เย็นแล้วก็เรื่อง U21 ไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละพักไม่นานหรอก <laughs> ใครได้ดูรายการวอลเลย์บอลรายการพิเศษที่เกาหลีใต้บ้างไหมคะ ตบกันตุ้มตามตุ้มตามค่ะ แหมเขาเล่นกันแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ไม่มีรามือกันเลยอ่ะ เจ๊เล็กก็ไปสอดส่องค่ะโดยเฉพาะสอดส่องทีมสวีเดนค่ะ เพราะว่าสวีเดนเป็นทีมที่จะต้องเจอกับทีมชาติไทยของเราในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก อยู่กลุ่มเดียวกับเรา แหมเราก็ไม่ได้อยากเป็นทีมที่ตกรอบแรกนะ คือรายการนี้จะมีทั้งหมด 8 กลุ่มด้วยกันค่ะ ทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม A มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 32 ประเทศ แต่ละกลุ่มก็จะเอา 2 ทีมค่ะ เพื่อเข้าไปเล่นในรอบถัดไป เพราะฉะนั้นรอบถัดไปก็จะเหลือ 16 ทีมนั่งคิดอยู่พักใหญ่ว่าครึ่งหนึ่งของ 32 นี่มันได้เท่าไหร่ แล้วทีมชาติไทยของเราอยู่ในกลุ่ม A ประกอบไปด้วย ไทยแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวีเดน อียิปต์และถ้าเราต้องการที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย เราจะต้องเอาชนะอย่างน้อยให้ได้ 2 แมตช์ละค่ะ หลังจากที่เราแพ้เวียดนามไปในรายการวอลเลย์บอล CV League 2-3 เซต แล้วก็เกือบจะตกชั้นในรายการ VNL ตอนนี้ขวัญกำลังใจของกองเชียร์ก็รู้สึกไม่มั่นอกไม่มั่นใจค่ะ คือถ้าพูดกันตามตรงแบบไม่อ้อมค้อมก็คืออียิปต์เรามีโอกาสที่จะเอาชนะได้สูงค่ะ ส่วนสวีเดนกับเนเธอร์แลนด์นี่โอ้โหยากค่ะ โดยเฉพาะเนเธอร์แลนด์นะคะ เมื่อวานเขาก็ประกาศรายชื่อ 14 คนสุดท้ายออกมาแล้วค่ะ ฟอร์มของเนเธอร์แลนด์ในปีนี้ในรายการ VNL ก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆค่ะ แต่ว่าเท่าที่เราเคยเจอมากับเนเธอร์แลนด์ก็เอาชนะยากเหลือเกิน ไม่ว่าจะแข่งในบ้านหรือว่าแข่งนอกบ้านก็แพ้เนเธอร์แลนด์น่ะคือสาวส้มๆเขาก็มีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งค่ะ เล่นสไตล์คล้ายๆกับเยอรมันนั่นแหละ นั่นก็คือเล่นไว แล้วก็ในทีมก็มีนักกีฬาที่อยู่ในสโมสรเดียวกับน้องบีม2คน แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือสตุตอีกคนนึงก็คือดรัมบิง คือถ้าเราแพ้เนเธอร์แลนด์ความเสียหายก็ไม่มากนักหรอกค่ะ เพราะว่าอันดับโลกเขาสูงกว่าเราแพ้ไปเราก็อาจจะติดลบไม่เยอะ หรือว่าถ้าชนะเราก็ได้บวกเยอะ แต่ว่าการที่เราพบกับสวีเดนนี่แหละค่ะ คือปัญหา เพราะว่าตอนนี้คะแนนอันดับโลกของสวีเดนก็น้อยกว่าเราค่ะ และผลงานของสวีเดนในรายการที่เกาหลีใต้ไป2แล้วก็โอ้โห ตบหนักตบโหดเหลือเกินแต่ว่านั่นแหละค่ะ มันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ที่เราพอจะเจาะได้ ตอนนี้น้องๆของเราในทีมชาติไทยก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันแล้วนะคะ หลายๆประเทศตอนนี้มีแมตช์อุ่นเครื่องค่ะ รวมทั้งประเทศไทยของเราค่ะ ทีมชาติไทยของเราจะลงอุ่นเครื่องพบกับจีนค่ะ ตอนนี้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ เจ๊เล็กไปอ่านจากเพจของพี่ต้องพัฒนีก็เป็นเพจที่สามารถเชื่อถือได้ค่ะทีมชาติไทยจะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แต่ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการขายบัตรที่จะให้เราเข้าไปชมเข้าไปเชียร์นั้นน่ะยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมาค่ะ ต้องรอติดตามนะคะ เจ๊เล็กคงไม่ได้ไปดูหรอกค่ะ เพราะว่าตีตั๋วไปชมในแมตช์ที่ไทยเจอกับเนเธอร์แลนด์นู่นละค่ะ วันที่ 26 สิงหาโน่น ผลงานของทีมชาติไทย ถ้าดูในรายการ VNL ปีนี้ไม่ดีใช่ไหมคะ แต่ว่าในรายการชิงแชมป์โลกเจ๊เล็กคิดว่าฟอร์มของทีมชาติไทยน่าจะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้กลับคืนมานั่นก็คือซุปเปอร์สตาร์ของเราค่ะ น้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ตอนนี้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะคะว่าฟอร์มของน้องบุ๋มบิ๋มที่ลงเล่นกับเวียดนาม ในแมตช์สุดท้ายในสนามของบ้านเวียดนามน่ะ น้องบุ๋มบิ๋มของเราแม้ว่าจะลงไปยืดเส้นยืดสายแบบว่าก็อาจจะไม่ 100% นัก แต่ว่าก็สามารถคว้าตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมมาครองได้ค่ะ และตอนนั้นน้องบุ๋มบิ๋มนะก็ยังไม่ค่อยเข้าไม้เข้ามือกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจังหวะการขึ้นตี และจังหวะที่บอลจ่ายมาจากมือเซตก็อาจจะไม่ได้เข้ากันสักเท่าไหร่ แต่ว่ารายการชิงแชมป์โลกหนนี้มีเวลาที่ปรับแก้ปรับจูนกันมาค่อนข้างเยอะ เราได้ซ้อมแบบเต็มทีมกันมาแล้วในซีวีลีก และในซีวีลีกเราก็เล่นดีนะคะ แม้ว่าเป็นแมตช์ที่เราแพ้เวียดนาม เราก็เห็นถึงความทุ่มเทความตั้งใจ พยายามที่จะไล่บอลเก็บบอล บอลที่มันรับไม่ได้จริงๆ นั่นก็คือบอลตบของตู้เย็นค่ะ เพราะว่าตบหนักตบโหดจริงๆอ่ะ ตบโหดเหมือนโกรธใครมา ไม่เคยเห็นตู้เย็นตบหนักขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ และในรายการชิงแชมป์โลกรายชื่อของเวียดนามค่ะเขาส่งมาในเว็บไซต์ตอนนี้แค่ 16 คนเท่านั้นนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีดงที่หงซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าท้ายที่สุดดงที่หงต้องตัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเหลือ 15 คน และถ้าตู้เย็นไม่มาก็จะมีแค่ 14 คนเท่านั้นที่มาประเทศไทย <laughs> วกไปเรื่องตู้แช่ตู้เย็นจนได้ค่ะ การลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนหนนี้ก็น่าสนุกนะ น่าไปดูมากเลยค่ะ เพราะว่าจีนในรายการ VNL ปีนี้เขาก็ไม่ได้จัดหนักจัดเต็มนะคะ แต่ว่าในรายการชิงแชมป์โลกแน่นอนค่ะ ว่ารายชื่อจะไม่เหมือนใน VNL ตอนนี้ในเว็บไซต์ประกาศรายชื่อมาแล้วทั้งหมดถึง 24 คนด้วยกันค่ะ เป็นรายชื่อที่ยังไม่ได้ตัดเหลือ 14 คนสุดท้ายเจ๊เล็กไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เขามีรายชื่อที่ตัดออกมาแล้วหรือยัง แต่รายชื่อทั้งหมดของเขาทั้ง 24 คนที่ส่งมาก็ถือว่าเป็นรายชื่อที่จัดหนักจัดเต็มค่ะส่วนรายชื่อของทีมชาติไทยก็คาดเดาไม่ยากค่ะ เพราะว่า 14 คนสุดท้ายก็น่าจะเป็นรายชื่อที่อ้างอิงจากการแข่งขันวอลเลย์บอล CV League ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นในตำแหน่งหัวเสาระหว่างรายชื่อของน้องยูฟ่าดลพรสินโพกับพี่ดาวกติกาแก้วพินกับตำแหน่งลิเบโร่ค่ะ ว่าจะเลือกใช้น้องเอ๋ยกัลยรัตน์คำวงหรือว่าจะเป็นน้องแบมจิดาภานาหัวหนองสำหรับเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยตอนนี้ มีข่าวออกมาว่าอุ่นเครื่องกับจีนเพียงทีมเดียวเท่านั้นนะคะตอนนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจค่ะว่านอกจากนี้จะมีทีมอื่นๆที่จะเล่นอุ่นเครื่องกับไทยอีกไหม เพราะว่าหลายทีมก็ใกล้ที่จะเดินทางมาแล้วล่ะค่ะส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะอุ่นเครื่องกับจีนแค่ทีมเดียวค่ะ อาจจะมีอีกสักแมตช์นึงก็ได้ แต่ว่าต้องรอลุ้นค่ะ ว่าจะเป็นทีมไหน ตอนนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ หลายคนก็บอกว่าทำไมมันดูเงียบๆกันจังเลย ที่มันเงียบก็เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็โฟกัสไปที่ปัญหาชายแดนไทยกับกัมพูชาค่ะ เพราะฉะนั้นเราเองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งเป็นคนที่ชอบในกีฬาวอลเลย์บอลก็ช่วยกันค่ะ คนละไม้คนละมือนะคะ มีข่าวสารอะไรก็อัปเดตแล้วก็แชร์ออกไปค่ะบางครั้งการมานั่งพร่ำบ่นแล้วก็มานั่งแซะมันก็ไม่ก่อประโยชน์ใดๆแล้วค่ะ เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำไป และเราช่วยอะไรได้เราก็ช่วยไปค่ะ แน่ค่ะตอนนี้หลายๆคนชอบที่จะติดตามข่าวว่าตู้เย็นจะมาไหม เดี๋ยวได้รู้ค่ะว่าตู้เย็นจะมาไหม และถ้าไม่มาก็ <coughs> เจ๊เล็กฟันธงเลยค่ะว่าไม่มา มาก็ดีไม่มาก็ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสทีมชาติไทยของเราให้ทำผลงานให้ดีที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>